สวัสดีครับแฟนๆเพจบัญชาข้าวหอมมะลิสุรินทร์ของเราครับ วันนี้จะพาท่านมาดูการ โรยเรียกอะไรขี้หม้อกรองอ้อย ที่เราได้ ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อเดือน ธันวาคมนะครับเอามาเทอันนี้ไว้ ตอนนี้เมื่อวานฝนตก อากาศเลยเย็นชุ่มฉ่ำวันนี้ก็ได้ฤกษ์ที่จะมาโรย ปรับสภาพดินครับวันนี้ ก็เตรียมการเพาะปลูกในฤดูกาลนี้ เดือนนี้ก็เดือนพฤษภาคมวันนี้ก็ตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมครับ ใกล้ถึงฤดูกาล หว่านข้าว ก็อันนี้ก็มาเตรียมมาเตรียมปรับสภาพดินครับหลังจากที่เราได้ไถกลบ ตอซางข้าวไปรอบหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เราก็ปรับสภาพดินโดยการจะโรยขี้หม้อกรองอ้อย เพื่อช่วยให้ ดินร่วนซุยครับ นี่ครับ ให้ท่านชมบรรยากาศ หลังจากที่เมื่อวานในฝนตกพอได้ชุ่มฉ่ำพอเปียก ได้ความชื้นในดิน บ้างครับ นี่ครับ เราก็จะเอาเป็นตัวต่อท้ายหลังรถไถ แถบบ้านผมก็จะเรียกว่าเป็นทอย แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับนี่ นี่กองหนึ่งนี่ ไม่รู้ได้กี่คิวนะ อ่าตัวนี้ราคาพันเจ็ดร้อยบาท นี่ครับหนึ่งรถอ่า หนึ่งรถหกล้อเอามาดำไว้ครับแต่ตอนชื้นชื้นตอนเปียกก็ยังกอง จะสูงกว่านี้แต่ตอนนี้มันเหี่ยวหมดแล้ว ตากแดดตากลมไว้ นี่ครับเราก็จะปรับสภาพไปเรื่อยๆครับ ดินของเราตรงนี้เป็นดินทราย ความพยายามต้องเยอะกว่าพวกดินเหนียวเขา เนี่ยพวกนี้จะปรับ สภาพไว้เพราะว่าเราดูแล้วว่าตรงไหนมัน ข้าวไม่ค่อยได้ รวงใหญ่ แล้วก็เมล็ด เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้เราก็จะใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปตัวนี้ก็เป็น อาจจะมีคุณสมบัติให้ดินร่วนซุย สร้างให้ดินมันโปร่งขึ้น นี่ครับนี่วิธีการนี่ให้ยานำร่องไปก่อนแล้วครับนี่ ว่าเขาทำแบบไหนครับ เอาจอบโกย โกยให้ให้เต็มพอได้ที่แล้วก็ขับ แล้วก็จะเอาพลั่วนี่ จับศาสตร์จักศาสตร์ตักศาสตร์นี่ครับ มันจะมีอยู่สองกองครับหนึ่งกองทางนู้นกองหนึ่งครับ ถ้าเราจะ ซื้อไว้หลายกองมันก็ต้นทุนมันเยอะเราก็ไม่ค่อยมีก็ทำตามมีตามได้นี่เลยครับปรับสภาพไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่มัน เรียกว่าอะไรอาการหนักกว่าก็ใส่ก่อน ตรงไหนที่พอดูได้แล้วก็อาจจะใส่ทีหลังประมาณนี้ครับ นี่ครับ พอดีก็มีแรงมีกำลังใจแล้วแหละว่า ฝนตก อืมอ่าครับ นี่ครับ เครื่องไม้เครื่องมือนี่พอพอมีพอทำได้อยู่ แต่ อากาศร้อนเมื่อกี้ก็ต้อง ดูตามสภาพอากาศก่อน ว่าช่วงไหนพอพอทำช่วงไหนพอพัก เพราะไม่งั้นนี่กลัวอายุเราก็มากแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นฮิสโตรกอะไรเหมือนเขาว่า คือวันนี้อากาศเมื่อวานฝนตกก็เย็นๆก็อาพากันออกมา อ่า โรยแล้วครับ วันละนิดวันละหน่อย ช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ อ่านี่ครับ อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะช่วยย่าขุดขึ้นก่อนครับ